Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are.
Pikachu คุย คุย เฮ้ยทำไมทำไมหน้าตาเงี้ย โอ้โห เฮ้ยหวัดดีคุณเต่า
อืม
โอ้ยพูดได้ ใครอะ
โอ้ย
เขียด เขียด เอ้ย
เดี๋ยวนะ
กบกบกบ
เขียด
เคีย
กบ
คุณเขียด
โอ้ยจิกีตั้งหาก
เอ้ย
เนี่ย
ปิกาจูปิกาจูปิกาเอ้ยใครอะน้ำส้ม
ทำไมตัวเป็นเงี้ย
หืม
น้ำส้ม
ฮะ
ไม่ใช่
น้ำส้มเอ๊ะดิดูตูดหน่อยดิ
น้ำส้ม
มีหาม เอ้ยหามอ่ะ มีหามขอดูหามหน่อย
หาง นายก็มีไม่ใช่เหรอ
ฉันบอกว่าหางอะหางเป็นไฟอะหางไฟอะโอ๊ยโอ๊ย
อ๋อ
โอ้
โอ้โหโอ้โหข้างนอกมันอันตรายกันอะ
ข้างนอกน่ากลัวมาก
<laughs> ช่องว่างแค่นี้ยังจะยิงด้วยนะประเด็นนะ
โอ้โห
เออเอาเลยเอาเอาเอายิงกันยิงกันยิงกันเออยิงยิง
โอ้โห เอาเลยเอาเลยเอาเลยกิ้งก่าไฟกิ้งก่าไฟจัดการ
เออ
กิ้งก่าไฟอย่าไปยอมดิ เฮ้ยทุกคนดูในกล่องดิ
โอ้จะตายแล้ว
อืมโอ้โหโอ้โห
โอ้โหทุกคนดูในกล่องแต่งก่อนแล้ว
อะไรอ่ะ
แต่งตัวก่อนนะ ต้องแต่งตัวให้ครบเซตนะ นี่
อ๋อ
เจ๊เอ้ยเซ็กซี่มากเลยชุดตะข่าย <laughs> ชุดลายตะข่ายน่ะอ่ะทุกคนเราต้องออกไปสู้แล้วล่ะเฮ้ยจ้ะไปเลยทุกคนไปเลยปิกาจูไปเลยทุกคน
อ้าว
ไปเลย ไม่มีใครไปสักคน
ไม่มีไม่มีใครไป
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เขียดเขา
โอ้ยลูกลูกลูกโอ้
มัน
เขียด
โอ้โอ้
ไม่มองแล้ว
เขียดเขากล้าหาญเขียดเขากล้าหาญมาก
โอ้ย
โอ้
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ข้างหลังข้างหลังพิกาชูพิกาชู
อะไรเหรอ ฉันไม่เห็นเลยเลยนะเนี่ย
อืม
อุ้ย เขียดเขากล้าหาญเหลือเกินอ่ะอุ้ยเจอป้ายด้วยอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
หาปุ่ม หาปุ่ม
โอ้โหแล้วปุ๊บ
นี่เหรอโอ้โห
ไอ้เงย
โอ้โห ทำไมเต่าพูดไม่พอเลยอะเต่า
สุดยอด
น่าเจอตรงไหนเนี่ย
โอ้ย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 เป็นแก๊งเลย
ปุ่ม กดปุ่ม โอ้ยโอ้ยถืออาวุธก่อน โอ้ยโอ้ย
แล้ว เราต้องกดทุกปุ่มเลยเหรอ
โอ้ย ต้องกดให้หมดทุกปุ่มโอ้ย ใครยิงตูด
โอ้ย
เจ็บตูด ยิงมาทำไมฟ้า
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
ว้ายระเบิด
โอ้ยติดไฟ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 โดนโดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันเจอปุ่ม ฉันเจอปุ่ม
ไหน
ฉันเจอปุ่มตรงนี้โอ้ยฉันเจอ ด้วยฉันเจออะไรก็ไม่รู้ว้ายอยู่ข้างหน้าโอ้โห มาเพียบเลย
ข้างหน้า
มาเพียบเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บโป๊ะจุ๊บจุ๊บโป๊ะจุ๊บโป๊ะฉันปล่อยกระแสไฟฟ้าไม่ได้กระแสไฟฟ้าสามร้อยล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันโวลต์ไม่ได้ปล่อยไม่ได้
ว้าย โอ้ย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 
ฉันปล่อยกระแสไฟฟ้าไม่ได้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราโปเกมอน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันลอยได้โอ้โห
อืม
ทุกคนมา
หมดยังเนี่ยโอ้ย
รีบ
ข้างหน้าเร็ว
ไปข้างหน้าดีกว่า
มาเร็วข้างหน้ามีปุ่ม
อืม
เขาบอกว่าหยิบของในกล่องคนละกล่องเลยฉันเอากล่องในสุดเลย โอ้โห อุ้ย อุ้ยอันนี้อะไรไม่รู้โอ๊ย
หน้าตาดู
เนี่ยปุ่มปุ่ม กดว้าย
โอ้โอ้โอ้
กลับมาแล้วเหรอ
ฉันรู้สึกเหมือนไปประจมชะตากรรมอะไรสักอย่าง
อึ่งอ่างกลับมาแล้วเหรออึ่งอ่าง
อึง เรียกเขียดยังดีกว่านะ
เอาเหรอ
แม่
เราต้องไปทางนี้เหรอ
ใช่แหละ
ไปเลยไอเลยอึ่งอ่างโอ้โหเป็นผู้นำของกลุ่มมากเลยปิกาจูปล่อยพลังไฟฟ้าไม่ได้เลยเขียนว่าอะไรเดินไปข้างหน้าระวังอันตราย ปิกาจูกำลังเดินไปข้างหน้าแล้ว ด้านบนมีกล่องเก็บปุ่มมาเขาให้ปีนขึ้นไปด้านบนเหรอ
นี่ ให้ต่อทางเหรอหรืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
ขุดเถอะ
อุ้ยทะลุ
คือนี่ไงเจอกล่องอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
โอ้โห
อะไรเหรอ
ปุ่มเยอะมาก
อุ๊ยทำไมฉันขึ้นไม่ได้ อุ๊ย โอเคเดี๋ยวฉันเอาปุ่มไปแล้วกันนะ ฉันเอาปุ่มไปแล้ว แล้วเราต้องไปทางไหนต่อ
ตรงนี้
เฮ้ยเสียงเสียงนายอะ
อืม
เสียงนายสุดยอดมาก
ตรงนี้หรือเปล่า
ทางนี้เหรอ อันนี้เหรอโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยโอ้โห
ตุ้ม
ดื่ม
โอ้โห ปิกาจูไม่ค่อยถูกกับน้ำเลยอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก
แต่เต่ากับกบเอ้ยไม่ใช่เต่ากับเขียดเอ้ยอึ่งอ่างเขาตู้ดำน้ำได้ดีอะดิ
ฉันเป็นทุกอย่างแล้วอ่ะ
ทางไหนอะ
ช่างเถอะ
ไม่รู้
อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่เป็นประหลาดไปกว่านี้
ทางไหนอะ
เออทำไมมันมืดตื่นอย่างนี้
แล้วจะต้องไปทางไหนอ๋อนี่ไงขึ้นมาข้างบนข้างมันข้างบนขึ้นมาขึ้น
เอ๊ะ
<gasps>
มาโอ้โหฉันไม่อยากออกไป
โอ้ย มีใบเหมือนหลังนายด้วยอ่ะ
นะ
อ๋อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ยข้างหลัง
โอ้โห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 อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 ฉันเจอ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 หมู่บ้านหมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านบ้านอะไรก็ไม่รู้หลังเล็กๆเลย
อืมอืมอืม โอ้ยโอ้ย โอ้โห อย่างเยอะ
มันเยอะไป
รีบ
ระเบิดระเบิด
ไหม
ฉันเจอบ้าน
วิ่งเข้าบ้านดีกว่า
เลย
โอ้ฉันว่าฉันเขาบอกว่าให้ไฟ something ใช่ไหมปิดประตูปิดประตูด้วยปิดประตูเออปิดประตูด้วย
รอก่อนอย่าเพิ่ง
ฉันเจอปุ่ม
เข้ามาเข้ามา
ปุ่ม อ๋อปุ่ม spawn point ปุ่มสปา อุ้ยอู้อุ้ยโอ้โหอะไรกันคะว้ายมันเข้า
เออ ตุ้มตามตุ้มตามเลย
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
มาแล้วอู้
โอ๊ย
ไม่เราอยู่ในนี้เหรอ
ฉันว่าไม่น่าใช่ในนี้นะ
อยู่ในนั้นไม่นาน
ฉันว่าน่าจะทางนู้นน่ะเธอเจอถนนด้วยอ่ะ ถนน
โอ้
โอ้ไปถนนไม่ได้น่ะ
โอ้โหแล้วไปทางไหนอะ
นี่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 ตรงรถตรงรถ
ตรงรถตรงรถตรงรถรถ
รถรถรถเจอรถเจอรถโอ้โหขึ้นขึ้นขึ้นแล้วขึ้นอืดอืดอืดกดปุ่ม
นี่ กดตรงนี้หรือเปล่า
โอ้โหโอ้ยโอ้ยทุกคนกดปุ่มขึ้นรถมากดปุ่มรถมา
ว้าย
โอ้ฉันเจอทุกคนทุกคน ทุกคนเออ
โอ้ไม่ต้องเปิดโอ้ย
โอ้โห
นี่ทางไปต่อ
อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยโอ้ยฉันโดนปะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาบอกให้ขึ้นไปด้านบน
ชั้นสองหรือเปล่า
เขาขอให้ขึ้นไปข้างบนข้างบนโอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังทุกคนข้างบนโอ้ยหิว
ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ย มีคนตามเรามาด้วยอะ
โอ้ยใครร้อนโอ้โห ล่วงโอ้โหล่วงล่วงเขาเขียนว่าอะไรเขาวงกตหาทางออกให้เจอนะโปเกมอนตัวน้อย
ลงมาลงมา
ปิกาจูว่าตอนนี้ปิกาจูไม่น้อยปิกาจูก็ใหญ่อยู่
ลงมาลงมา
โอ้ยทำไมไม่ลงอ่ะโอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
อุ้ย
ลงโอ้อ้าวอ้าวพวกนายอยู่ข้างล่างกันเหรอ
ลงลง
ตัว
สวัสดี
ลงมาลงมา
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
โอเคลงทางลัดโอ้
ที่มันขึ้นเลยนะ
ทางนี้เหรอทางนี้เหรอ ทุกคนเราต้องหาเขาวงกตฉันว่าเราต้องเดินตามกันอะเพราะถ้าเราไม่เดินตามกันเราจะหลงทางแน่ๆนอนนอนเลยนะเนี่ย ว้าว ฉันว่าฉันหลงแน่ๆเลย อุ้ย ฉันว่าเราต้องเอาตามที่กิ้งก่าไฟมาพูดแล้วอะไป ขุดแม่งเลย ฉันว่าต้องตรงไปข้างหน้าอย่างที่เขาว่านั่นแหละ นี่เหรอ ไม่ใช่ฉันหลงฉันหลงไม่ใช่ทางนี้ไหนวะ
โอ้ อ้าว
ใช่เอ้ยเราจะมาขุดมั่วซั่วไม่ได้แล้วนะเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
อ้าว
อ่ะ
อยู่ดีๆก็เจอปุ่มอุ้ย
อะ <coughs>
เฮ้ย
อุ้ยเตียง
ฉันอยากจะนอน ขึ้นมาเลยนะเนี่ยอันนี้คือ
save save save
โอ้ในกล่อง
อะไรโอ้ดาบไม่เห็นจะมีค่าเลยดาบเนี่ย
โอ้
ไม่โอ้โหทุกคนดูข้างนอก
อะไรเหรอ
ฮะ
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
ไม่อยากรับรู้
เอาขึ้นเหรอขึ้นเหรอขึ้นข้างบนเหรอมันมืดๆนะข้างบนมันจะมี
ขึ้นขึ้นมามองมามองมามองนายจะได้รับรู้
โอ้อ้าว
โอ้โห โอ้ยเปิดกล่องที่พื้นและในตัวให้หมด
โอ้
โอเค ได้อันนี้ไม่เอาแล้วไม่มีค่าแล้วเอาออกออกไป โอเค ฉันเปิดในตัวให้หมดเลย
วางเสือปุ๊บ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 
อย่าลืมไปกดเตียงกันบนบ้านด้วยนะทุกคนนะ เอาล่ะถึงเวลา ขุดเจาะ โป๊ะบะโป๊ะทิกแทะอู้ โป๊ะพะโป๊ะพุอู้ ฉันยังไม่เจออะไรไม่ดีฉันจะไปจะไปจะไปจะ
เฮ้ย
อย่าพูดอย่าพูด
นั่นไงมาแล้วหนึ่ง
อือหือ
เดืออุ้ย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 ออกไป
ว้าย
ออกไป เป็นแค่ไอ้ตัวสีน้ำตาลออกไปโอ้ย นี่เดี๋ยวปิกาจูจะปล่อยกระแสไฟฟ้าแสนโวลต์เมื่อกี้โมโหแล้วได้ยินเสียงคึมๆแล้วนะ อีกนิดนึงแล้วนะ
อ้าว
ว้าย ว้าย
โอ้ยอุ้ยฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
ว้าย เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้
อืม
เออยิงกลับไปดิครับก็ยิงกลับไปดิครับอะไรเหรอ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ทำไมอะ
อ้าวอ้าวเอ๊ะ
อือหือ
อะไรเหรอ
อ้าวอยู่ไหนนั่นน่ะ
นายหันไปข้างหลังสิปิกาจู
หันหลังแล้วไหนอะ
ไหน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 โอ้นู
มองมองบนมองบนนู่นนู่นนู่น่นู่นนู่น
น
ไหนอะ
ขาวๆนะไม่เห็นนะ
ตายแล้วไข่ขาวตายแล้วโอ้โหจะเอาเหรอครับหรือจะเอา เอาไหมครับ ปิกาจู ปล่อยกระแสไฟฟ้าโวลต์เดียว ว้ายกระแสไฟฟ้าโวลต์เดียวทำอะไรใครไม่ได้เลย
เฮ้ย
เออ
ไปเลยอย่ารีรอ
โอ้โหฉันเจอฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วหมู่บ้านข้างหน้าหมู่บ้านข้างหน้า ไอ้กาจูปล่อยพลังไม่ได้อะจะปล่อยพลังก็ปล่อยไม่ออกอะมันติดอยู่ที่ตูดเนี่ย
ระวังอย่างอื่นจะออกมาแทน
อ่านป้ายก่อนป้ายเขาว่ายังไง ป้ายบอกว่าประตูกลับบ้านอยู่หลังหมู่บ้านอืมยังไง
หลังหมู่บ้าน เอ้ยใครปาไป
ยังไงวะเนี่ย
โอ้
ประตูกลับบ้านอยู่หลังหมู่บ้านแต่เราต้องขึ้นมาพิสูจน์ในหมู่บ้านก่อนไหมดูที่ในหมู่บ้านมีอะไร หมู่บ้านไม่มีอะไรเลยไม่เห็น
หลัง แล้วไหนคือ
นู่นก็
มีเลย
หลัง
หมู่บ้าน
นั่นไงนั่นไงเจอป้ายเจอป้ายเจอป้ายอีกแล้วหมู่บ้านมีป้าย
นั่นก็หมู่บ้าน แต่ข้างหน้าก็หมู่บ้านนะ
ประตูบ้านหมู่บ้านด้านหน้ามีประตูหมู่บ้านด้าน
โอ้โห
อืม
ไอ้เหนื่อยและไกลเกิน ไกลไปโอ้ยนั่นไงฉันเห็นประตูโอ้โห ใหญ่มาก
เราต้องกลับไปหาซาโตชิ
ไอหาทาโจชุ
เอาของฝากไปด้วยก็ได้นะ
อี
อาสลัมไอตัวที่กระโดดดึงๆอะนะ นี่ไงของ
ไม่ไม่
โอ้ย
ฝากของฝากของฝาก
แมว
นี
เดี๋ยวเดี๋ยว่เดี๋ยวไม่พวกี่ผักเนี่ยเนี่ยเต็มเลยเอาไปทำ
น นี่ ไหนผัก
ฉัน
กับข้าว
มีแมวไปฝากแล้ว
เนี่ยเออเออจริงด้วยเดี๋ยวเอาแครอทไปฝากซาโจชิดีกว่า
อันนั้น
อะละ
โอ้โหทิ้งทิ้งของก่อนกลับบ้าน
โอ้โห
ฉันจะโอ้โห พอแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับบ้านจุด
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ